สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเค้กเหล้าไข่กันค่ะ เป็นเค้กที่ทำง่ายๆเลย แล้วก็อยู่ได้หลายวันด้วยค่ะ จะใส่พิมพ์แบบนี้หรือว่าจะทำเป็นมัฟฟินก็ได้นะ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ก็มีเนย 250 กรัม น้ำตาล 180 กรัม แป้ง 200 กรัม ไข่ 4 ฟอง ผงฟู 1 ซอง วานิลา 1 ซอง ช็อกโกแลต 100 กรัม แล้วก็เหล้าไข่อีก 200 มิลลิลิตรค่ะ แยกไข่ขาวไข่แดงก่อนค่ะ นำไข่ขาวมาปั่นค่ะ ให้ตั้งยอด ปั่นไข่แดงต่างหากค่ะ ใส่วานิลาแล้วก็น้ำตาลลงไปแล้วก็ปั่นไปเรื่อยๆค่ะ ใส่เนยลงไปค่ะ แล้วก็ปั่นต่อให้เนียนเลยเนาะ ตามด้วยเหล้าไข่ค่ะ ร่อนผงฟูแล้วก็แป้งใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ปั่นต่อ ใส่ช็อกโกแลตลงไปจ้า ใส่ไข่ขาวที่ปั่นแล้วลงไปค่ะ แล้วก็ตลบตลบเข้ากันเนาะ พิมพ์ Gugelhupf ค่ะ ที่มีรูตรงกลางเนาะ ทาด้วยเนยแล้วก็โรยด้วยเกล็ดขนมปังค่ะ ใส่แป้งที่ผสมเสร็จแล้วลงไปค่ะ แล้วก็เกลี่ยหน้าให้เรียบ อบไฟบนล่างค่ะ 175 องศา 40 นาทีค่ะ พอขนมสุกแล้วก็คว่ำลงเอาพิมพ์ออกค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็น โรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งค่ะ ส่วนใครที่ชอบช็อกโกแลตเยอะๆ จะราดหน้าด้วยช็อกโกแลตร้อนๆก็ได้ค่ะ เค้กเหล้าไข่ของเราก็เสร็จแล้วค่ะ เค้กนี้เด็กๆก็กินได้นะคะ พอเราอบแอลกอฮอล์ก็ระเหยหมดไปแล้วล่ะค่ะ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ